พิซซ่าเวียดนามหน้าทุเรียน
เอ๊ะกรอบแล้วลองกินลองกินแบบนี้ดู เดี๋ยวแดกนะและบอกกูความจริงว่าอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยนะงมไม้พายแทงกูให้ไส้ไหลเลย
ไม่โกรธไม่เคยโกรธ เดี๋ยวหาใหม่
หาแป้งใหม่
หาเพื่อนใหม่หาเพื่อนใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการทำมาหาแดกครับผม
ครับผม
ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ่ะดูการแต่งตัวดิ
มาทำนา
แกเป็นรุ่น ที่เป็นตัวเซรามิก
ไอ้ชายกูดูชุดละชุดหม้อห้อมชุด
อันนี้หม้อห้อมอันนี้อะไร
หม้อหอย
มาหอมเลย
แม่งมาเฮียเร็วไป
หมวกแบบนี้แต่งตัวแบบนี้
เวียดนาม
ถูกต้องและวันนี้ครับเราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าพิซซ่าเวียดนามหน้าทุเรียน
เอ๊ เคยกินแล้วกูอะแต่ว่าไม่เคยกินหน้าทุเรียน
เคย เคยกินหน้าไหน
หน้าฝน ไอ้เฮียแม่งหลบใต้ร่มกันกูไปกินที่เวียดนามมา
อ๋อ
เออ
แล้วก็มากินที่ไทยด้วยที่เวียดนามอร่อยกว่าเพราะว่าเขาใส่เครื่องน้อยเว้ยคือเหมือนแม่งบางมากแล้วได้รสชาติแป้งแต่ที่ไทยกัดเข้าไปแป้งตรงไหนไม่รู้
อ๋อ เออ
เหมือนกินเนื้ออย่างเดียวเลยเออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เลยไปเลยครับ
ไปดู อ่ะนี่แผ่นแป้งพิซซ่าเวียดนาม
เฮ้ยไม่ใช่ซับหน้า
เฮ้ยไอไอ
มันไม่ต้องใช้น้ำมันซับ
ซับหน้าเลย
ซับเลย
ตกใจ
มันมันจะได้กลืนเข้าไปในแป้ง
เฮ้ย ทำไมผมดู YouTube มันไม่เป็นอย่างเงี้ย
เอาแงี้มึงดูช่องไหนวะ
ไหน
อ้าวซื้อแป้งแหนมเนืองมา
เอาจุ่มน้ำ
เอาวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
นี่ครับเรามีซอสมะเขือเทศแป้งพิซซ่าเวียดนาม
ไอ้มิซ่า
ไม่ใช่จริงๆมันคือแป้งยวนปะ
แล้วถามกูทำไมวะ
ใช่ไอ้เหี้ยนี่คือแป้งยวนเพราะตอนที่เวลาเราไปซื้ออ่ะมันไม่ได้อยู่โซนแป้งไงนะมาอยู่โซนอื่น
เออ
แสดงว่ามัน
ไปยวนเขา
ยวนแกยวนซะแล้ว
ไอ้เหี้ยเคยต่อยกันเชลกระจายอ่ะ
โอ้โหทำไม
โอ้ยเหี้ยเด็กพนักงานมาห้ามจะไม่ทันหรือต้องย้าย
อันนั้นยียวน
เออต่อไปนี่ขาปูหิมะเทียมปูอัดครับปูอัด
แนะนำหน่อย
อันนี้ปูอัดนะครับ
อ่ะ
ต่อไป
หมูสับ
ผักชี
ต้นหอมไอ้เหี้ย
พริกเผา
อันนี้ไข่
จะรู้ไหม
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้ล่ะ
ไข
มึง่มาถาม
ไข่ไก่
มึงมาถามอะไรในรายการน่ะ
ไข่ไก่ ไม่ใช่
คือรายการดันทุลังอ่ะจริงไอ้บอลไก่แปนอ่ะทำกับข้าวเก่งนะแต่เราพยายามกันมันออกไปเอาพวกทำไม่เป็นมา
เออ มาอยู่ด้วยกัน
มันจะได้มั่ว
ไม่ใช่ที่กูมองพวกเขาสามคนเนี่ยเพราะว่าแค่แนะนำวัตถุดิบอ่ะมันยังนานเลย
อันนี้อะไร
แครอท
แครอท
อันนี้กุ้ง
ไอ้นี่กุ้ง
กุ้ง อันนี้
เบคอนไส้กรอก
ไส้กรอก
ชีสหมูหยอง
เย็นหมูหยอง
อันนี้เป็นมายองเนสซอสพริกครับ
อันนี้ซอสพริก
แล้วก็นี่ซอสพริกศรีราชาโดยรวมทั้งหมดนี่คือเป็นหน้าที่ไว้สำหรับทำพิซซ่าครับผม
ทีนี้มีใครไป research วิธีการทำอะไรบ้างครับ
เจแปนคนนี่เซียนเลย
ก็คุณไปเวียดนามมาคุณต้องสำแดง
มันมีใครบ้างอ่ะมันมีวิธีทำหลายวิธีที่ผมไปเวียดนามมาที่ผมเห็นเลยนะ
อ่ะคุณทำให้ดูก่อนเวียดนามเป็นยังไง
เวียดนามผมจำลองผมยังไม่ทำจริงถ้าเวียดนามมาที่ร้านคือยืนอย่างนี้เลยนั่งเลย
นั่งแล้วทำหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
ทำหน้าอย่างนี้
อันนี้คือตอนทำหรือตอนอะไร
อ่ะอ่ะต้องต้องหมวกอย่างนี้เปล่า
ใช่แล้วก็มีผู้ช่วยคนนึงแล้วก็จะมีเด็กแถวตลาดอะที่นั่นก็จะมีจานไส้กรอกกินเหมือนกันกูจำไม่ได้เหมือนมันไส้มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ไส้มันจะมีแค่ไข่ก็เศษเศษหมู
แต่อร่อย
กูฮาตรงไหนแล้ว
เออแล้วทำออกมาแม่งบางกรอบคือเหมือนไม่มีเนื้อข้างในเลยอะแต่มีรสชาติคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นแผ่นเดียวกันแล้วกินกัดกรอบกรอบกรอบ
เออ
เขาพับ
ลองทำดูดิ
เชี่ยแม่งร้อนว่ะสัตว์
นี่อันยาว
โอ้ยร้อน
ต่อใครเร็วเอาเก็บแล้ว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวว่ะร้อนว่ะจุดไฟแรงเลยเบอร์เบอร์เนี่ย
พังแล้ว
อะไรอ่ะ
มึงเอาหาอะไรมากบทานกูจะไม่ด่ามึงนะ
กูทำอะไรผิด
มึงเห็นไหมแต่ต้นคลิปอ่ะกูพยายามดีมึงตลอด
โอเคโอเค
เฮ้ยเหี้ยเออเหี้ยพอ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 
แล้วมึงก็ต้องทำพลาด
กูทำอะไรผิดเนี่ย
พอพอ
มึงติดไฟแรงขนาดเนี้ย
ก่อไฟ ก่อไฟกูก็ก่อให้ตั้งเตากูก็ตั้งให้
เออ เฮ้ยมึงอย่าไปเถียงเขาไอ้แปนเออ
สัตว์มึงดูมึงดู
มึงก็เงียบๆไว้
มึงดู กูวางไปไม่เท่าไหร่มึงดูนะอ่ะนี่งอแล้วนี่ยังแสงตึงๆอยู่นะวางไป ห้าสี่สามงอแล้ว งอแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องทันทำทาอะไรแล้ว
แล้วมึงไม่มีปัญญาทำเองเหรอฮะเขี่ยถ่านอะไรเงี้ยต้องให้คนอื่นเขาทำให้ตลอดเลยไง
เนี่ยมันก็ใส่หมูเข้าไปมันก็อบ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าพึ่ง
ไม่แล้วไม่แล้วต่อไข่ดิเฮ้ยเพื่อนรออะไรล่ะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต่อต่อยาวยาวไป
เร็ว กู
เป็นไง
กูกดแรงแล้วแป้งมันแตกกว่าไข่มันเลยรั่วลงไปอ่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมเอ็ดเจแปนไปทุกอย่างเป็นการแสดงครับ
อืม
ชีวิตจริงผมไม่ได้แบบโดนไปดุอะไรเขาไงแล้วเขาเป็นคนดุผมมากกว่าเป็นคนกดขี่ผมเป็นคนอะไรอะคอผมแดงหมดข้างหลังอะ
เฮ้ยมันโอเคอยู่
แล้วที่แป๊บไม่มาเพราะอะไรทุกคลิปอะเพราะมึงโทรไปมันอุตส่าห์อยู่เพชรบุรีก็โทรไปเป็นยังไงมึงฮะน้อยใจสิเนี่ยโทรไปโทรไปอำโทรไปอะไรมันน้อยใจมันไม่มาแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว ทะเลาะกันเหมือนเด็กไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เออที่หาย
เหี้ย
ทะลุหมดแล้วแป้งไอ้เหี้ย
ทีมึงยังทะลุถุงยางมาเกิดได้เลยทีมึงยังทะลุถุงยางมาเกิดได้เลยทีมึงยังทะลุถุงยางมาเกิดได้เลย
เฮ้ยเหี้ยหลอกที่ได้
ไอ้บ้าซอสพริกดีกว่า
ไอ้เหี้ย ตอนพริก
เออ
เหม็นไหมแล้ว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้หมัก
โอ้เหี้ยพังแล้วสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันสวยอยู่
กรอบหรือยัง
พับพับพับไม่ได้แม่งกรอบเกินแล้ว แหนมเนือง
แล้วเดี๋ยวผมจะพับให้ดู
มันเละเป็นเหี้ยมาได้อยู่
เฮ้ยไปจะเคลียร์เตาอ่ะ อะไร
กระแทกปะ
เป็นไงเป็นไง
ดีนะ
ให้คะแนนเลยว่าจะได้ตัดจบคลิปเลยเฮียมันทะเลาะกันแล้วไอ้สัตว์
ลองทำไหม
มันมันต้องไอ้นี่อีก
มันมึงเอาแค่ฝั่งนี้ดิ
ไม่มันมันยังแรงอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาอะไรเขี่ยถ่านมาเมื่อกี้
นี่เอาเอาเอานู้นคีบเอาตะแกรงขึ้นแล้วก็เอานี้เขี่ยอันนี้ไว้
อะไรวะ
เห็นไหม
คีบอาหารนะอันนี้
ไว้คีบสแกนไม่เป็นไรอัน
เห็นไหม
เออ
นี้ก็ไว้คีบอาหารเหมือนกันปะใช่ปะ
เออ
เห็นไหมพอมันร่วมมือกันอ่ะมันจะไม่ทะเลาะกัน
อะไรอะไรมันก็จะสำเร็จเลย
เออมัน
หมดแล้ว
นี่ไงแค่นี้พอวิธีการที่ผมไปเวียดนามมานะครับของที่ผมเห็นเขาทำอะเขาบีบซอสกันเลยเทซอสกันเลยให้ซอสมันติดแป้ง
ลองดูตามสูตรเขาอ่ะ
มันไม่มีพู่กันเหรอ
นี่ไงไอตัวพายตัวนี้ไง
ไม่ใช่อุ้ยแม่งเผ็ดดีว่ะ
อะไร
อันนี้แม่เมื่อกี้เอามาถือ
อ้าวแล้วต้องใส่สองซอสทำไม
รสชาติ
อย่าอย่าเพิ่งสิหมัก
พอ
เออมาไอ้เหี้ยเราเป็นลูกมือเชฟอะ
ดูนะครับอ่ะลองนึกภาพมาถ้าผมเปิดขายจริง
ใส่อะไรบ้าง
เพิ่งเพิ่งให้มันเหนียวติดไปก่อน
มัน มันต้องใส่ไข่ด้วยเนี่ย
ใช่ใส่ไข่
ไม่คือไอ้ไข่ที่มึงใส่เมื่อกี้ไอ้หมักจริงๆมันต้องตอกลงในภาชนะก่อน
แล้วไข่อะ ตอกลงไปนะเขาไม่ใส่ทั้งใบแป้งแค่นี้แม่งกลายเป็นไข่แม่งห่อแป้งไปเลยไปเอาถ้วยมา พูดไม่ฟังนี่เชี่ย
ไบโพล่าจัง
กูผิดอะไรเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
บอกบอกแฟนให้ไปเอาถ้วยมาหน่อย
ไปเอาถ้วยมา
มึงไม่ต้องทำตามเขาสิ อาจจะจะจะลงได้ยังอันนี้
กินก่อนไม่ต้องกลัวเราไฟเบาแล้วไงเนี่ยพอทำอย่างเงี้ยเพราะกูไปยืนรอกูรอนานมาก
เออ เออเออ
กูยืนฉี่ยังไม่มีใครรู้เลยที่เวียดนามอ่ะ
ไอ้ยาให้ให้แค่นี้
ไอ้
ไปอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแฟนรอเล่นเฮียเป็นน้อยใจเป็นเฮียถอยรถชนแผงแม่งตรงนี้ให้หมด
อันนี้มึงใส่อะไรลงไปไอ้เติ้ล
ต้นหอมอีกหน่อยใส่ดีเจเชาๆไปด้วยแฟนยอก โกรธจริงเฮีย
มึงอ่ะ
เดินไปนู่นแล้วนะ
มึงทำมันโกรธไอ้เหี้ยมึงไปขอขมามันเลยนะ
เออชีวิตกูทำคนกดทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครรักกูแล้วชีวิตอะมีครอบครัวกูที่รักกูจริงเฮียกูก็น้อยใจเก่ง
โอเค
เออแล้ว
กูทำเป็นเหมือนกันน้อยใจอะไข่เขาทาแค่นี้
ทำไมอ่ะ
ร้านไหนวะไอ้เหี้ยบอกกูด้วย
ร้านซับ
เย้
ขอบคุณมากนะครับ
Like a chore and the sun better ตามกันตัว
ใส่ใส่ได้กรอกมา
ร้องไห้เหรอ ร้องไห้เหรอเดี๋ยวกูตบซ้ำไปไหม กูไม่โอ๋ เหี้ยแทงแม่งเลยสัตว์
แปนมายืนดิมสุดเลยให้หมักบังหน่อย
สัตว์ เก่งนะไอ้เหี้ย ย้อนต่อยหน้าแม่ง
ยาวยาว
หมูเนี่ยคือเขาไม่ใส่ให้มันหนาเว้ยแค่ลงแครอทเนี่ยกูว่ากลิ่นไม่เข้าพริกไทยเนี่ย
ไอหมักใส่แล้ว
ยัง
เขาจะยินดมเหรอ
ไม่ใช่ยาดม
เขาทำแค่นี้จริงๆเขาทำแค่นี้เขาทำ
แล้วมึงกำลังจะทำอะไร
อ้าวมึงมันประกบด้วยเหรอ
กูประกบไปเลยเพราะกูชอบกินแป้งเยอะกูทำส่วนตัวเนี่ยกรอบยัง
กำลัง
ไข่ยังไม่สุกเลยเอาเลื่อนเข้าไปใกล้ๆความร้อนหน่อยสิ
โกรธง่ายหายเร็วผู้ชายก็อย่างเงี้ย
เออแป๊บเดียวหล่อที่พูดดีนะสัตว์
เอา
แป๊บเดียวนะเฮียหล่อที่พูดดีนะ
เฮ้ยต้องพลิกไหมเหมือนแบบไข่เจียว
ปึ๊บโอ้ยสวยสวยสวย
Like a church อ่าอ่ะหมอที่ใส่แล้วปูการที่ไหลก็ไหลอู้สีว่าโงงานที่ใส่ไหลอู้
อู้ อู้
เพลงที่ไหนอะเพลง TikTok
ตอกแป๊ก เดี๋ยวแดกนะ และบอกกูความจริงว่าอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยนะงมไม้พายแทงกูให้ไส้ไหลเลย โอ้
ยังไม่ทันแดกเลยรอซะแล้ว
อ่ะมากรอบยังวะ
กรอบแล้วกรอบแล้ว
ยังฝั่งนั้นยัง
กรอบแล้วลองกินลองกินแบบนี้ดู
ไอชินชินทำบ้างดิของชินอะ
เออ
อืมอันนี้ออกว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไหม้
มันเหมือนผิวข้อศอกเลยอ่ะ
เลี้ยงไฟไม่ดีมันก็เลยไหม้
มันไม่ร้อนเหรอ
ใส่ไข่นะครับท่านผู้ชม
ร้อนไง
อุ้ยเชี่ยร้อนจังอะ
มั่วกันแล้วอันนี้สูตรใครสูตรมันนะจะดูสูตรคนเก่งสิจะสักแค่ไหนกัน
ไม่ได้เก่งกูก็ดูจากเขามาเหมือนกัน
กูดึงนี่จะรู้หัวไหม
ไอ้อย่างนี้ดีให้ให้ให้มันแห้งกว่านี้หน่อยชินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไม่สุก ไม่เอา
ของผมจะเป็นพิซซ่าเวียดนามสูตรเบคอนกับหมูสับแล้วกันอย่าใส่เยอะมันจะไม่อร่อย
เออต่อใครต่อใครต่อใคร
โอเคอ่ะกูจะไม่ดุมึงแล้วโอเคไหม
จริงๆมันไม่น่าดุตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่าคนเป็นเชฟห้ามหวงของไม่งั้นลูกค้าจะได้บริโภคของที่ดีและมีประโยชน์ได้อย่างไรใช่ไหม
ครับผม
อืม
คือมันเป็นกรเลยแหละ
ยังไง
ยังไง
จะบริโภคหวงของได้อย่างไรและจะมีใครมากินที่ร้านเรา
โต๊ะตึกตึกโอ้โหเหี้ยกรสิบหกเลยเหรออ่ะต่อ
ขอหมูสับหน่อย
เออไอหมักทำน่ากินว่ะใส่กุ้งไปด้วยเฮ้ยกุ้งใหญ่ไปหั่นบางๆโอ้โหหนางั้นเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดโตเกียวนี่คือชิ้นละสามสิบเลยนะถ้าใส่กุ้งเนี้ย
ใช่ใช่
จริงๆอ่ะมันต้องม้วนเป็นแบบโล แต่ว่าเราจะม้วนได้ไหมมาลองกัน
โอ้ยเหี้ยชีวิตเราแม่งนี่ผมปวดนะครับขอบคุณครับ
ไม่ติด จะทำไงดีนะให้มันติดกัน
ครับนี้
เฮียสุดยอดว่ะเฮ้ยหมักไอ้เฮียซีฟู้ดว่ะมึงอะ
ไม่ใช่เวียดนามแท้นะ
ยังไง
ทำไปเถอะทำไปอ่ะให้อร่อยให้ตายอ่ะก็ไม่ใช่เวียดนามแท้
เฮ้ยแสดงว่าเวียดนาม
ไม่มีใครชนะกู ของกินหรือเปล่าเล่นของกินหรือเปล่าเจแปนเล่นของกินที่ไม่น่ารักหรือเปล่า
จะทำจะรอทำ
เฮ้ยขอชินดูน่ากินนะ
ของกูอ่ะ
ของมึงไม่น่ากินเลย
อ่าเนี่ยของผมทำเก็บได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับนี่ของกูได้แล้ว
จับไม่ได้หรอ
เรียบร้อยแล้วครับของผมเชดโด
เลย ผมบอกเลยว่าพรีเมียม
ถือว่าสวยอยู่ไหม
กำลังกำลัง
ถือว่าสวยไหมเนี่ยถือว่าได้อยู่ไหม
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เห็น
ไม่แต่แต่รูปลักษณ์อะดูสวยอยู่ไหมถือว่าถือว่าดีอยู่นะ
กลางกลาง
ต้องดวงเขา
มันมีพริกเผาด้วยเหรอ
เออติดติดช้อนหมดเลย อ๋อเคบับ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ใจกูช่วยทำไหมจะให้เป็นเครดิตกูด้วยไหม
ทำไมไม่งั้นจะทำลายเหรอ
รู้ไงวะ
รู้ว่าเราทำกันหมดแล้ว
ของหมากอันนี้ของใครของชิน
ของผมเรียบร้อยแล้วของชิ้นเรียบร้อย
ของมาอยู่นอกอันนี้ของเติ้ลแปนสวยมากเลย
ของผม
ของใครนะ
เติ้ลแปน
คือเราไม่ต้องมารีวิวอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องแล้ว
เออพริก พริกพริกมันได้สวย
คือตอนจบก็ให้คะแนนไปเลย
ใช่ก็กินกินแล้วให้คะแนนไปเลย
เพราะว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันต้องกินเลยเพราะมันถึงจะอร่อยถ้าเกิดเอามาแช่เย็นมัน
เดี๋ยวแป้งมันอาจจะเหนียว
มันจะเซ็ง
โอเคดี
มันจะ
ลองชิมดูดิ
อะไรเนี่ย อะไร
ของกูไง
ก็เดี๋ยวกูจะกินเองกูก็กินเมื่อไหร่ก็กิน
ของมึงไปแล้ว
ตัดออกไปตรงที่มันทำอ่ะตัดออกให้หมด
แต่เอ้ยชีสยังไม่ได้ใส่ชีสเลยว่ะอันนั้นเป็นใส่ชีสเพิ่มได้ไหม
กูช่วยปะ
จะช่วยแบบดีๆหรือจะแกล้งหรือยังไงกูจะได้รับทางถูก
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ชีสชีส
นี่มันต้องทีหลังมัน
โอเค
แต่อันนี้อร่อยจริงที่ผมทำ
เอาด้วย
ไส้มันเยอะไปอ่ะมันไม่ได้รสชาติแป้งอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาทุเรียนมาให้
หมอนทอง
คือวัตถุดิบครั้งเนี้ยเราใช้คุ้มมากเพราะมันดีจริง
ใครทำซอสเย็นตาโฟหกไปปะเนี่ยแดงเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีจานใหม่เหรอ
จานนี้ก็ได้มันจะได้แบบเป็นวางสองข้างสวย
แมวอยากกินจะลองกิน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีแล้วเหรอจานหมด
ไม่มีใครให้กูแดกเลย
ก็ได้ไงที่ทำให้นะ
เอ้า
ขอบคุณครับพี่เบส
ก็นั่นไงที่ทำให้นะ
จะไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ให้กูยืนทนหิวนาน
ไอ้แบ๊วมันขาดแล้วเอามาลองบนแผ่นนี้
นี่ไง
การทำพิซซ่าเวียดนามเนี่ยเราต้อง balance เตานิดนึงเพื่อให้ซอสหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆที่เราเทลงไปเนี่ยไม่หก
โอ้โหว่ามันกรอบจัดเลย
อร่อยไหมเป็นไงจิมใช้ได้ไหมกู
อ๋อ มึงทำเหรอมึงทำตอนไหนอะ
เมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวหลังจากอันนี้เสร็จปุ๊บเราจะทำหน้าทุเรียนต่อไปหน้าสุดท้ายอันนี้ผมจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างรวมไปเลย
จะอร่อยหรือ
อร่อยอร่อย
เต็มสิบเท่าไหร่อะคือคิดล่วงหน้าไว้ก่อน
อ่ะถ้าเต็มสิบอันเนี้ยผมให้เลยสิบสอง
เมื่อกี้มันเขียวอะ
โอ้โห
อืมมันมันอร่อยด้วยเครื่องมันด้วยแล้วก็แป้งที่กรอบๆอ่ะ
ใช่ เพราะผมบรรจงเลยใช้ได้ไหม
ได้ไปไปได้เลยอ่ะ
ไปขาย
ไป
ไปไกลๆกูอ่ะ
<laughs> ทำได้ไหม
เอาจริงๆนะแม่งคือโตเกียว
คล้ายๆ
ถ้าเกิดนั่นเขาเรียกโตเกียวแต่ถ้าเป็นเวียดนามเขาเรียกฮานอยฮานอยฮานอย
แล้ว แล้วเราจะจับพับนะครับ
เฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ดอันนี้ก็คืออัน final และเดี๋ยวผมจะทำอันที่เป็นหน้าทุเรียนอีกรอบหนึ่ง
ถ้าสมมุติเป็นหน้าทุเรียนน่ะเราจะหั่นยังไงอ่ะ
เราจะบดทุเรียนไปเรื่อยๆแล้วเป็นชั้นๆแล้วค่อยพับปุ๊บ
ไม่ เราใส่ทั้งทั้งเม็ดเลย
ทั้งแม่
มึงจะรอให้เป็นต้นไหมเนี่ย
ไอแปนเอาถ้วยมาบดทุเรียนด้วยนะ
ดูดูแม่งแม่งแม่งไอ้เหี้ยเดินหนีแบบตอกแตกตอกแตกอยู่นั่นเนาะจริงมันน่าสงสารแหละไอ้เหี้ยเติ้ลไปทารุณกรรมมันหน่อยมันบ่อย
กูอยากให้มันแกร่ง
เออแต่จริงๆคนมันต้องคนมันจะแข่งได้มันต้องไอ้นี่
เออคนมันต้องแกร่งไอ้เหี้ยมันต้องด่า
ไอ้ที่มึงเป็นลูกน้องเชฟมึงจะบอกให้หัวหน้าเชฟมาโอ้โอ้เชฟขอโทษนะ
ไอ้เหี้ยเติ้ล
ครับ
เออเนี่ยเนี่ยคนแก่งมันต้องเป็นอย่างงี้
นี่
เห็นป่ะเขาต้องไม่เอาลองด่ากูดิ
ไอ้เหี้ยเติ้ล
ครับเห็นป่ะมันจะแกร่ง
โอเค
ชินแกะทุเรียน
material มันไม่ได้อ่ะ
ทุเรียนทอดมึงกินได้ไหม
กินได้ทุเรียนทอดอร่อยเลย
ลองจิ้มดูเนี่ยจิ้มตรงเนี้ยแข็งแข็ง
แค่จะจับเข้าปากยังไม่กล้าเลยเฮ้ย
อันนี้กรอบอันนี้กรอบลองจิ้มดู
แค่จะจับเข้าปากยังไม่กล้าแล้วจะเอาเข้าหน้ายังไงไหว
เออ
ถ้าจะจับถ้าจะกินทำอย่างไรจับให้ไหวต้องให้ไหวต้องได้กิน
ตึงตึงตึง
เดี๋ยวอันนี้นะครับเราจะเอาเนื้อทุเรียนมา
มึงจะเบิ้ลทำไม
เอาเอาเนื้อออกมาแยกเม็ด
บด แล้วก็เอามาบด
ทำอีกเม็ดนึงได้ไหมกูอยากกินแบบเป็นของกูด้วย
ไอ้หมักไม่ได้ทำอะไรมึงก็จริงๆมึงไปนั่งรอก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยตูมหน้าชินด้วยนะยืนดูเหมือนกูเลย
หอมป่ะ
หอมสิเฮ้ยไม่เอา
เออ
ไม่ดีแล้วไม่รักกันแล้ว
เออ
มึงไอ้เหี้ยที่กูอำที่กูว่าที่กูทำมันดุมึงอ่ะกูแกล้งในคลิปข้างนอกกูดุมึงอย่างงี้ไหม
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่
กูถามจริงอ่ะมึงบอกให้ จบจบดิ
โอเค
บรรยากาศตึงๆอย่างงี้กูไม่ชอบกูขอโทษไอ้เหี้ยมันแนวให้มันฮา โอเคป่ะต่อไอ้คลิปกูจะกูจะไม่ด่ามึงเลยกูจะไม่ดุไม่ด่ามึงเลย
โอเคโอเค โอเค
อ่ะตอนนี้อ่ะลงพันธสัญญาห้ามดุไอ้แปน
เออกูดุให้มันฮาชีวิตจริงกูเคยไปดุไหม
ไม่ในในคลิปด้วยห้ามห้ามดุกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วกูเป็นอะไรวะ
กูบอกหอมหอมมึงไม่หอมกูอะ
น้อยใจกูซะแล้วไม่หอมอันนี้นะครับเราทำพิซซ่าหน้าทุเรียนกันเลย
ใครจะกินก็กินนะ
เราใส่เนื้อทุเรียนแบบเต็มเต็มพูนๆได้ไหมจะได้มาเทียบกันเนี้ยเป็นก้อนๆเนี่ย ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล
ไอ้เหี้ยอีกด้านมีคาราเมลกับน้ำผึ้งจะใช้อะไร
คาราเมลเฮ้ย
น้อยใจแล้วไอ้เหี้ยสองมือน้อยใจแล้วไอ้เหี้ยอุตส่าห์มา
ไม่เอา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 เลย
มันไม่กรอบวะของมึงกรอบปะ
เริ่มเริ่มนะ
เริ่มกรอบเหรอ
เริ่มรำคาญแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมาส่งมุกเหี้ยอะไรกัน
กูไปเอาถ่านมาใส่เพิ่ม ขอขอที่คีบหน่อย
มันเละเทะเหรอ
ทำยังไง
เอามาบดเลยกวนรวม ไอ้เหี้ยแล้วให้คนถูกด้วยละ
ลองดู
เฮ้ยพอมันกรอบมันอร่อย
เฮ้ยเออพอกรอบปุ๊บแม่งคือเขาเก็บว่าวเลยจริง
เออ
รสชาติเป็นไง
มันเฮ้ยอร่อย
ไม่เอาไอ้นี่มันเละ
กินได้กินได้
กินอันนี้มึงกินได้
ไม่เอา
คือมันหอมแบบกลิ่นไม่แรง
ลองไม่ต้องทาไหม
ทำไงเป็นแผ่นๆเลย
อยาก ไม่เอาทุเรียนนี่แหละแต่ว่าไม่ต้องทาแบบติดไปขนาดนั้น
เอาเป็นก้อนโปะแต่มันจะนิ่มมาดิ
เออแบบ มันมี texture กัดยึกนิดนึงอ่ะเมื่อกี้กูลองกินแบบผ่านแว่นๆย่างก่อน
งั้นย่างอันเนี้ยให้กรอบเสร็จปุ๊บเอาขึ้น
เดี๋ยว co-creation กันบูขึ้นมายัง
โคเคียชั่น
กำลังแป๊บนึงขึ้นแล้วไป อ่ะ มันพับ
เฮ้ยอร่อย
ยังลองชิมดูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนข้าวเกรียบว่าวจริงดูดิเฮ้ยมันไม่ได้กลิ่นทุเรียนจริงนะเว้ย
อืม
ลองแบบขอกินแก้มได้ไหม
เดี๋ยวกินข้าวเกรียบว่าวกับกู
ไม่ไม่เอาขอขอกัดคำแล้วกินนี้
อ่ะแล้วเอาไปแบบกินเป็น snack อ่ะเอออย่างนั้นแหละนี่ตั้งใจเอ๊ะกะแบบเฮียเจ็บใจสัตว์เลย เฮ้ย <laughs> ข้าวเกรียบว่าว เดี๋ยวหาใหม่
หาแป้งใหม่
หาเพื่อนใหม่หาเพื่อนใหม่หาเพื่อนใหม่อ่ะโอเคเอาเป็นว่าผมว่านะกินปกติทั่วไปอ่ะที่เราทำกันวันนี้ผมบอกเลยว่าอร่อย
อืม
อร่อย
มีสิบผมให้เต็มสิบ
อ่า
ผมให้เต็มสิบเหมือนกัน
แต่หน้าทุเรียนที่เราทำเป็นไง
มีสิบผมให้หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
คือที่หนึ่งเลยอร่อยที่หนึ่ง
อ๋อ สับปรับนี่เออวันนี้ถ้าสมมุติแบบว่าใครอยากลองไปทำ
อ่า
ครับ
พิซซ่าเวียดนามไม่ว่าจะเป็นใส่ไส้อะไรก็ได้คุณลองใส่ดู create ได้ตามอำเภอใจคุณเลย
อืม แต่สำคัญอย่าลืมใส่ใจด้วย
เออ
นี่ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับทำมาหาแดกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุเรียนทุเรียน